หากชีวิตนี้หมุนวนซ้ำซากเพียงเพราะไม่รู้ท่านจะเลือกเรียนรู้เพิ่มเติมไหมณชาญเมืองสาวัตถีชายคนหนึ่งชื่อมัทกะเป็นผู้มีทรัพย์มีความสุขทางโลกแต่ภายในกลับว่างเปล่าเขาไม่ศรัทธาในศาสนาและเคยกล่าวว่าคนตายก็ตายไปไม่มีผลของกรรมใดจะตามมาจะบุญหรือบาปก็เป็นเพียงคำลวงของนักบวชเขาดื่มกินอย่างสนุกสนาน แต่ลึกๆในใจกลับเต็มไปด้วยความทุกข์ที่ไม่อาจจะอธิบายได้วันหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จเข้าเมืองเพื่อโปรดสัตว์มัตกะเห็นพระองค์งเดินอย่างสำรวมจึงเข้าไปถามด้วยความสงสัยปนดูหมิ่นว่า<อ>เหตุใดพระองค์ละความสุขทางโลกแล้วมาใช้ชีวิตเคร่งครัดเช่นนี้พระพุทธเจ้าทรงยิ้มอย่างเมตตาแล้วตรัสถามกลับว่ามัตกะเจ้าเคยเสียใจเพราะการจากพรากไปไหมชายหนุ่มนิ่งก่อนตอบเสียงแผ่วว่าข้าเคยสูญเสียมารดาข้าเจ็บปวดใจยิ่งนัก พระองค์ตรัสต่อว่าเจ้าทุกข์เพราะเจ้าไม่รู้ว่าสิ่งทั้งปวงไม่เที่ยงเจ้าไม่รู้เหตุแห่งทุกข์จึงยึดมั่นในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงและอันตรธานหายไปพระองค์ทรงแสดงปฏิจจสมุปปบาทว่าเพราะอะวิชชาความไม่รู้จึงมีสังขารการปรุงแต่งต่อเนื่องเป็นกระแสแห่งความเกิดแก่เจ็บตายวนเวียนในวัฏสงสารไม่รู้จบมัตตกะฟังด้วยจิตแน่วแน่น้ำตาคลอเบา้าเขาเริ่มเห็นว่า ความทุกข์ของตนไม่ได้เกิดจากเหตุภายนอกแต่จากอาวิชชาภายในที่สะสมมาเนิ่นนานเขาก้มกราบพระพุทธเจ้าและตั้งใจศึกษาธรรม